สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lunee channel นะคะ วันนี้จะทำการตกแต่งต้นเฮลิโคเนีย ตัดแต่ง ต้นที่เขาหมดอายุ พอเขาให้ดอกมา ดอกเขาอยู่ได้นานนะคะ หลายเดือนเลย เขาก็จะเริ่มแห้ง ใบก็จะเหลือง ลำต้นก็จะเริ่ม แห้ง ก็จะจะตัด ต้นที่หมดอายุออกไป ท่านที่กำลังตัดสินใจว่า จะปลูกเฮลิโคเนีย เป็นไม้ประดับ เป็นไม้เป็นการแต่งสวน แต่งบ้านดีไหม ต้องดูแลยังไง มาดูคลิปนี้ค่ะ เพื่อนๆค่ะ ก่อนตัดสินใจว่าปลูกดีหรือไม่ดีค่ะ กำลังตัดแต่ง เฮลิโคเนียอีกรอบนะคะ ขนาดนี้เลยนะคะ ตัดแต่งแต่ละรอบ น่าจะสามคันรถปิกอัพ ท่านที่กำลังตัดสินใจว่าจะปลูกเฮลิโคเนียดีไหม ดูคลิปนี้ไม่ผิดหวังนะคะ ต้องใจรักจริงๆค่ะ และดูแลเขาให้ได้เขาถึงจะงามนะคะ เพราะว่าพอเขาเริ่มให้ดอก ดอกเริ่มมีอายุใบก็จะเหลือง ดอกเขาก็จะแห้ง ช่วงนั้นก็ต้องตัดแต่งกิ่ง ตัดแต่งลำต้นเขาออก ให้เหลือเกือบชิดโคนค่ะ เพื่อที่จะ ให้เขาแตก ต้นอ่อนออกมา ก็จะเขียวสดใส เขียวสดให้ความสดชื่น ตลอดเวลา ตัดออกทั้งสองฝั่งก็ เหลือแต่ใบสีเขียวก็สวยเลยนะคะ งามเลยค่ะ พอตัดแต่ง เอาลำต้น ต้นที่เขาหมดอายุนะคะ พอดอกเขาเริ่มแห้ง ใบเขาเหลือง ก็ตัดแต่งออกไปค่ะ ก็จะได้ความเขียวสดชื่น ตื่นเช้ามารับอากาศบริสุทธิ์ที่เขา ฟอกอากาศให้เรานะคะ มุมนี้ทางทิศตะวันออก ความยาวของแต่ละข้างที่ปลูกเฮลิโคเนียนะคะ ยาวประมาณสิบเมตรค่ะ ใบเขียวสวยเลยนะคะ มาดู ว่า เวลาตัดแต่งเขาออกตัดขนาดไหน แบบนี้เลยนะคะ ตัดให้ชิดโคนแบบนี้ค่ะ ถ้าจะแยกเง่าเขาไปย้ายไปปลูกที่อื่นก็ขุดไปเลยแบบนี้ได้เลยนะคะ ขุดเง่าเขาออกไปเลย แล้วก็ปลูกที่ใหม่ได้เลย เขาก็จะขึ้นหน่อใหม่ได้เรื่อยๆ ไม่ตายนะคะ ถึงตัดแบบนี้ก็ไม่ตายนะคะ เขาก็จะแยก แตกหน่อใหม่มา เรื่อยๆ ถ้าปลูกเพราะใจรักจริงๆ การดูแลเขานี่ ถือว่า เป็นภาระหนักอยู่นะคะ ใจรักจริงๆ แต่ว่ารุ่นนี้ปลูก จะเท่าอายุบ้านแล้วนะคะ เกือบจะสิบปีแล้ว ก็ปลูกครั้งเดียว แล้วก็ เขาก็แตกหน่อใหม่เรื่อยๆ แต่ภาระการตัดแต่งสูงมาก ตัดแต่ละรอบ ความยาวประมาณ ยี่สิบ เมตร สอง สองข้าง น่าจะมากกว่า ยี่สิบ เมตรนะคะ แนวรั้ว ตัดแต่ละรอบ ตัดแต่งแต่ละรอบนี่ประมาณ สาม คันรถปิกอัพเลยนะคะ ที่ต้อง ขนต้นที่เราตัดออก ไปทิ้ง ท่านที่ กำลังจะปลูก ถ้าปลูกเยอะๆแบบรุ่นนี้ก็ ต้องทำใจนะคะ ว่าเราจะต้องดูแลเขา จริงๆจังๆ เพราะถ้าเราไม่ตัดต้นที่เขาหมดอายุออก เขาจะไม่สวยเลยค่ะ เขาจะก็จะเห็นใบสีเหลือง นี่ขนาดเอาออกไม่หมดยังเห็นไหมคะ มีอยู่ใบหนึ่งที่ออกไม่หมด ถ้าตัดแต่งให้ใบเขาสวยตลอดเวลาอย่างเงี้ยค่ะ สวรรค์ดีๆนี่เองบ้านเรา พอตัดแต่งเสร็จแล้วก็ ทำการให้ปุ๋ยนะคะ ปุ๋ยรุ่นนี้ก็จะให้เป็นปุ๋ยคอกค่ะ เพื่อบำรุงทั้งลำต้นแล้วก็ใบเขานะคะ ส่วนดอกเวลาลำต้นเขาสมบูรณ์ดอกเขาก็จะสวยงามได้แบบนี้ค่ะ เขาชอบปุ๋ยคอกมากนะคะ ส่วนการให้น้ำ <coughs> เฮลิโคเนียชอบน้ำเขาจะดูดน้ำขึ้นไป ไว้เก็บไว้ในลำต้นของเขานะคะ ถ้าให้น้ำมากไปเขาจะแทงใบใหม่เร็วมาก ถ้าเจอแดดก็คือไหม้เลยนะคะ ไม่สวยเลย เฮลิโคเนียเขาโชว์ทั้งใบและดอก เพราะฉะนั้นให้น้ำสองสามวันให้ครั้งหนึ่งก็ได้ค่ะ เราสังเกตเอาว่า ถ้าใบเขาแทงออกมาเร็ว เจอแดดก็ไหม้ แต่ถ้าเขาค่อยๆ ออกใบ ใหม่ออกมา ใบเขาก็จะ แข็งแรงสู้แดดได้ก็จะสวย ถ้าเรารู้จัก วิธีการ <coughs> ดูแลเขา เราก็จะได้ เฮลิโคเนียเป็นไม้ประดับ แต่งสวนให้เราได้ รู้สึก สดชื่น เวลาเดินออกมานอกบ้านนะคะได้สูดอากาศบริสุทธิ์ที่เขาฟอกอากาศให้เรา ท่านที่ตัดสินใจ ปลูกเฮลิโคเนียเป็นไม้ประดับแต่งสวน โชว์ใบสวยโชว์ดอกสวย ให้ดอกตลอดปี แต่ก็การดูแลก็หนักมากเหมือนกันค่ะ แต่ถ้าปลูกเป็นกอไม่เยอะก็ดูแลง่ายๆชิวๆแต่รุ่นนี้ปลูกเป็นแนวรั้วเพื่อเป็นฉากบังตาก็การดูแลก็จะหนักหน่อยค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมจนจบคลิปนะคะเข้ามาแล้วก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปดีๆต่อๆไปของ Lunee Channel ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ